พี่ๆทุกคนคะตอนเนี้ยไอวี่อะเขาจะติดนอนท่าเนี้ยมากเลยค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือท่าอะไร จะเรียกว่าท่านั่งหรือว่าท่านอนดี
คือไอวี่หนูก็เป็นผู้หญิงอะ
แล้วชอบนั่งท่านี้ความกุลสตรีเท่ากับศูนย์ค่ะ
ความ
แต่แม้ว่าไม่ใช่อะไรหรอกนะ เพราะว่าไอวี่อ้วนค่ะ <laughs> มันหนักพุงเผลอตกข้างเตียงก็ยังลุกไม่ได้เลยค่ะโถเอ้ย
อะ ก็ ไอ้อ้วน
ก็แม่บอกแล้วว่าอย่ากินแซบกลางคืนเนี่ย
แต่งเป็นผีฮาโลวีน
หรือว่าผีสัมภะกันแน่เนี่ยดูหิวโหยเกิน
ก็ความในว่ามันอร่อยนมกับกับ
ว่าแต่อันนี้คือผีกี่โมงคะพี่ๆช่วยบอกพักหลังนะว่างไม่ได้เลือดนักสู้มันแข่งขันกันกินแซบกับน้องสาวไปเลยค่ะ
เราหน่อย เลือด แข่ง ถ้าเธอกินเยอะฉันก็กินเยอะ
ไม่ยอมกันแบบนี้ผลประกอบการคือนั่งแล้วลุกไม่ขึ้นค่ะ
นั่ง ตั้งแต่เด็กๆที่ไอวี่ตัวเล็กกว่าเขาเพื่อนน่ะ
พอกินเม็ดๆได้ก็ตัวหนุบหนับขึ้นมาเลยค่ะสูตรที่ตอนนี้กินจะเป็น
ค่ะ
Mother and Kitten นะคะ แต่ว่าถ้าโตแล้วเนี่ยอีกสองเดือนวี่ก็จะกินสูตร
แต่ ไอ
grain free อย่างพี่ๆเขาได้แล้วค่ะ แต่ทุกคนก็อย่าเพิ่งว่าไอวี่ไปนะ
เด็กวัยรุ่นสมัยเนี้ยเขาก็มีเหตุผล
ที่ต้องกินเยอะก็เพราะว่าเก็บแรงและส่งต่อสารอาหารไปให้น้องค่ะ
เก็บ